เสื้อของอินกะออยเสื้อเชิ้ตสวยๆ ชุด อย สามสิบเจ็ด มาแล้วนะคะ รอบนี้มีสีมาเพิ่มจากรอบที่แล้วแม่ค้าลงแต่สีขาวใช่ไหมคะ รอบนั้นก็ถูกตอบรับดีมากลูกค้าหลายคนไม่ได้ของก็สั่งจองไว้สั่งจองไว้อุ้ยต้องขออภัยนะคะ ใครที่สั่งจองคือของมันเพิ่งมาเราก็ทยอยจัดส่งให้อ่าก็ค่อนข้างนานเนาะกว่าจะได้มา มีสีมาเพิ่มค่ะคุณรอบนี้มีสีมาเพิ่มมีสีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะคะเอาเริ่มจากแนะนำคุณสมบัติของเขาก่อนก็คือเป็นเสื้อเชิ้ตนะคะสวยมากเป็นผ้าลินินเลยค่ะใส่สบายๆแล้วมีงานลูกไม้ปักไว้ให้แบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูงานลูกไม้เขาจะปักด้านหน้าแบบนี้เลยค่ะเป็นดอกดอกเขาเรียกว่าดอกลอยนะคะยกดอกหรือว่าดอกลอยนะคะลูกไม้ก็เนื้อนิ่มๆลายสวยๆตรงบริเวณแขนคุณก็จะเห็นได้เลยว่าเขาก็จะมีดอกลอยแบบนี้สวยๆให้เลยค่ะแล้วนอกจากตรงแขนนะคะก็จะมีความเป็นชั้นๆให้คือสีดำมองไม่เห็นต้องเอาสีแบบสีนี้นะคะ นี่เขาจะไม่ใช่เป็นแบบแขนตรงธรรมดานะคะจะมีการเย็บชั้นให้เห็นรายละเอียดสวยงามเลยใช่ไหมคะเนี่ยเป็นกระดุมหน้าปกเชิ้ตนะคะด้านหลังจะเป็นแบบนี้เป็นทรงเข้ารูป ชายของเสื้อต้องบอกว่าเป็นชายตรงนะคะบางครั้งดูในรูปเหมือนว่าโค้งแต่ที่จริงคือเป็นชายตรงนะคะมีผ่าด้านข้างให้เรียบร้อยไม่มีซับในนะคะผ้าไม่ได้บางถึงขนาดนั้นนะคะกำลังดีเลย สวยค่ะรุ่นนี้มันดูไม่เยอะเกินไปไม่ไม่น้อยไม่มากเกินไปกำลังดีเลยนะคะแล้วสีเนี่ย มีสีมามีสีอะไรบ้างนะคะไฮไลท์ต้องบอกว่าสีดำค่ะเพราะว่าเชิ้ตไม่ได้มีสีดำมานานแล้วนะคะอันนี้มีสีดำมาให้คุณเลยสีดำก็ต้องใส่งานสีดำแล้วค่ะคุณอ่าใส่ง่ายๆแล้วก็ดูดีดูสุภาพดูดีนะคะแล้วก็เท่ด้วยสีดำต่อมาก็สีน้ำตาลแบบที่แม่ค้าถือเลยนะคะสีนี้ก็สีกลางๆใส่กับเสื้อผ้าได้เยอะเช่นกันใส่ได้ทุกโอกาสงานนะคะอันนี้สีน้ำตาลหรือว่าสีที่แม่ค้าใส่ก็คือสีกลีบบัวสีหวานๆใส่แล้วดูแบบละมุนหวาน <laughs> หรือจะเป็นสีนี้คุณ สีฟ้านะคะสีฟ้าก็สวยเป็นฟ้าอ่อนๆสีแบบดูแล้วใส่แล้วสว่างสวยสดใสค่ะคุณอ่ะมีหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็สีอีกสีหนึ่งก็คือสีขาวนะคะสีขาวก็อาจจะมีเหลือบ้างเพราะว่ารอบรอบที่แล้วก็ถูกสั่งจองไปเยอะนะคะก็มีทั้งหมดห้าสีถ้าใครอยากจะได้สีอะไรก็ทักกันเข้ามาเลยนะคะเบอร์ก็เริ่มจาก สามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่แปด ห้าสิบเลยนะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นงานสั่งจองจัดส่งให้ได้ หนึ่งถึงสอง วัน แต่ว่าสีดำเราก็จะมีพร้อมให้คุณเลยนะคะ คุณก็ ทักเข้ามาสอบถามเข้ามาว่ามีของไหมชอบสีอะไรก็ถามกันเข้ามาเลย ราคาก็ยังเหมือนเดิมนะคะ อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ ถ้าใครเก็บปลายทางก็พันกับสี่สิบ บอกเลยว่าราคานี้คุ้มมากๆ คุ้มมากๆค่ะคุณอ่ะถ้าชอบก็ดูภาพนิ่งภาพสไลด์ก่อนนะคะ ว่าสีไหนถูกใจคุณนะคะ แล้วก็ทักมาที่ช่องทางด้านล่างนี้แหละ วันนี้ไปแล้วนะคะ